สัปดาห์ที่แล้วคุณไปไหนมาปีแคเดออปากะเคมยาเบตัวลาดาเล่สัปดาห์ที่แล้วผมไปเที่ยวต่างประเทศกลับมาปีแคเดออปากาจะนอนในงานช้าตัวเล่อย่างลาดาคุณไปกับใครเป็นทูนเน่ตัวลาเลไปกับครอบครัวนะ่ะมีตาซูเน่ตัวลา ไปคนเดียวตะอยากเทียวตั๊ดอะเอดีโลปี้เคเดยัดตีกูပြောတယ်ဆိုရင် ठी လဲအောင်နဲ့တုံးတယ်ສາມ uan ठी လဲအောင်ပี้เคရဲ့တုံးရက်ကเดือน ठी လဲအောင်ပี้เคเดလ่าကปี ठी လဲအောင်ပี้เคเดนນິກကเดือน ठी แล้วຂ້າใช้จ่ายของฉันเยอะมากปี้เคเดล่าကงาเยအတုံးစိတ်အ ян များတယ် ปีที่แล้วพี่เคเดนเนกะฉันทำงานหนักมากไอ้แยเนี่ยอะไรล่ย่าเลยแต่จาวีแม่เก็บเงินไม่ได้เลยประสันสู้โมยาบุนอกไ้กูโยเมสย่างนี้สัปดาห์หน้าแน่จันโยเมสสัปดาห์หน้าฉันจะไปเที่ยวทะเลงาเป็นแะไรตัวเลยแม่เดืนหน้านา่าล่ะฉันจะซื้อรถใหม่งากะเตวแม่ ปหีหน้าเน่าเน็ตฉันจะซื้อบ้านใหม่งานเองตื่นเต้นไหมปีหน้าเน่าเน็ตฉันจะไปเที่ยวต่างประเทศงานในงานช้าตัวอะไรไหม